สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เราอยู่ในเกม Minecraft นี่ นะ ซึ่งวันนี้ผมจะมา สอนไป Nether หรือนรกกันนะครับ นะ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  นะเออเออตกแล้วนะนะนะ นะอย่าลืมมาดูกันด้วยแหละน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 ะ โอเคงั้นเราไปดูกันเลยแป๊บนึงนะปรับกล้องแป๊บ แปะถ้าใครยังไม่รู้ปรับกล้องมาปุ๊บ ให้มาที่อันนี้ อันนี้ก็อันนี้ นี้ นี่ นะครับ นี่มันต้องมี ไฟแช็ก ฮ่าฮ่าแล้วก็ obsidian นี่ มาปุ๊บมันก็จะมาตรง หวานใช่ไหม หวาน แล้วคุณก็ทำตามผมแบบนี้ หนึ่งสองสามแล้วก็ แล้วก็นี่ นี่ สองบล็อกนี่นี่เอ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมทำผิดแล้วครับ โอ้ม นี่นะ หลังอันนี้ออกไปนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม แล้วก็ ทำแบบนี้มันก็จะได้ไหม มันก็จะไม่ได้ นะครับแต่ถ้าคุณทำแบบนี้ แต่ถ้าคุณทำแบบนี้นะ เออกลับไปกลับไป แล้วก็ปัง นี่แหละเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะ น่าจะ แป๊บนึงนะมันได้ลบข้อมูลอีกแล้ว นะครับ นะครับนะครับ ปิดไปเลยปิดไปเลย ปิดไปเลยมาถึงผมมาปิดไปเลย เราน่าจะไปตัดกันตอนที่ผมอยู่นรกกันแล้วแล้วกัน และนี่ก็เป็นทั้งหมดเออ มันเกลียดข้อมูลผมแล้วและวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย See you again.